So you wanna know my name? I hope you got a lot of time. I'm not sure what you've been told, but no one's been a friend of mine. From the day you drove the car to
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดล้อ in ยู เอส เอ นะคะ แต่ว่าวันนี้ภาคพิเศษนะคะทุก คน
U S A what? This is Thailand.
Yes, I'm gonna say right now this is special episode. <laughs> จริงๆ พวกเราไม่ได้อยู่ที่ AMERICA นะคะ คือถ้าเกิดใครที่เป็นเพื่อนนิดหรือว่าติดตามนิดเนี่ยก็คือจะรู้ว่าตอนนี้นิดกลับมาเยี่ยมบ้านนะคะ ที่ประเทศไทยนะคะ ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะ ทุกคนตอนนี้พวกเราอยู่ที่ธาตุพนมนั่นเองค่ะ ทุกคนวันนี้จะพาทุกคนไปเดินตลาดลาวที่อำเภอธาตุพนมนะคะ ยังไงตามพวกเราตามพวกเรามาค่ะว่า ตลาดลาวจะมีอะไรขายแล้วก็มีอะไรน่าสนใจนะคะ ที่อยู่ข้างหลังคือเป็นเอ่อยายทันใจแม่นิดนะคะ ไม่รู้เห็นไหมยายอยู่ใส่เนาะ <laughs> ยายยายยายหลบยายลี่เนาะ <laughs> อันนี้ก็คุณสามีนะคะ ไปค่ะทุกคนยังไงเจอกันที่ตลาดลาวค่ะ อันนี้พวกเราเพิ่งเข้าสู่ตัวอำเภอนะคะอำเภอพระธาตุพนม นี่นะคะ เห็นไหมคะตอนนี้คือพระธาตุพนมนะคะ ตรงนี้ดังมากนะคะ พระธาตุพนม แม่ตรงไปเลยบอ
ไปเลี้ยวขวา
Turn go straight.
She said turn right over there, turn right over there, not this market, it's different market.
Different market.
Yes.
Oh, see?
Mm-hmm. Oops.
I need directions.
Yeah, right, turn right over here.
But this is the one with all the shirts on it. I remember.
Okay. อันนี้ก็เป็นที่เขาเอ่อขายงานพระธาตุเมื่อเดือนที่แล้วนะ ก็คือเขาไม่เก็บเลยนะ ก็จะเป็นยังยังเป็นลักษณะนี้บางก็ยังมีร้านค้าอยู่นะคะ ตรงพ้นบ่ยาย
เออเลี้ยวเข้าไป
Right there, just go straight.
Okay.
บ่เลี้ยว
อันนี้บ่ยาย
เลี้ยวเลี้ยว
ตรง
ขวา
ขวา โอเค
เออพาเลี้ยว เนาะ
I don't even remember seeing it before. I wanted one in a row.
พุ่นแหละ
ฮะ
พุ่นแหละไปพุ่นแหละ
ตรงไปเลยแม่นบ่
เออ
เออ
Oh, I know where the Latin market is.
นี่ นี่เขาจอดรอนี่บ่รถ
It's way down there near.
จากแล้วเฮ้ยย่างบ่ต้องจอดตรงนี้แล้วย่างบ่
ทำคนหลายแล้วต้องจอด
Okay.
Just whenever you fit in. Maybe right here.
เออสอน
Can can you fit in?
Right there.
Whoa, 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 hun. You're not in the R V, remember that.
We're good enough. You good here?
<laughs> ตอนนี้เราก็จะเริ่มต้น อันนี้ก็น่าจะรู้ว่าเป็นอะไรนะคะ คือจะไม่เมนชั่นนะคะ อันนี้พริกแล้วก็ เอ่อผักหวาน ผักหวานเนาะทุกคน ใครที่เป็นคนอีสานก็จะรู้ว่าผักหวานคือยังไงนะคะ ไม่รู้ว่าคนคนภาคกลางอะไรเขากินหรือเปล่าเนาะ
ฮันหลาตื้อแล้วอยู่ เอาแต่พันนี้บอกพันพันตัวนี้เอาบอกอันนี้พันตัวยาว
Honey, honey, I think I saw the female plants. You wanna buy for my mom later when we bring back?
No, you, you, you just, she's probably got them in the backyard.
I don't know female or male ones.
I do.
You do?
Yes.
Okay.
What I'm saying is, she's got them.
ไปยายไปทางไหน อ่ะจะย่างเลย อันนี้ อันนี้คือเข้าตลาดลาวมันบ่ นี่นี่ไปหาหิน เออ อันนี้คืออยู่ที่ติดแม่น้ำโขงเลยนะคะ ทุกคนเป็นตลาดลาวนะ ก็เหมือนตลาดบ้านเราทั่วๆไปแต่ว่าคึกคักมากค่ะ ตลาดลาวที่นี่ก็จะมีทุกวันจันทร์กับวันวันจันทร์ก็วันอย่างแม่วันวันจันทร์กับพฤหัสนะคะ ก็ก็คือคนที่ฝั่งลาวฝั่งทางด้านนู้นนะคะเราก็จะข้ามมาที่นี่นะ You see anything? อ๋อ
You're getting pictures of the food things, right? So that's really cool.
มี อันนี้ก็ไส้กรอกจ้า ซีฟู้ดก็มาจ้า เยอะมากจ้า อุ้ย เนี่ยค่ะ ก็มีทุกอย่างเลยจ้า ถูกๆเลยนะ You find anything?
All sorts of things.
Oh, box. Look at that.
Keep walking.
This one for Joy. I want to bring this one for Joy. Joy. สารพัดแมลงเลยค่ะ หน่อไม้จ้ะ What?
That
What? What is it?
it looks like rats. <laughs> I don't know.
อันนี้มันอย่างคะนี่
หนูจ้ะนี่ rat
หนูนา
จ้ะ
อ๋อ โอเค
rat
โอเค อันนี้ก็ดักแด้ค่ะ อ๋อ กุ้ง
ได้เอามาให้อยู่บ่แมทนะ
นี่จักจั่นฮ้องเด้จัก
ใส่หั่นจักกะจัน
Chuck and John.
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวมาซื้อเอาอย่างอู้ cicada right? Cicada จักกะจัน red cicada อู้จักกะจันถุงเท่าไหร่คะนี่
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทอ๋อสดๆเลยไหมวะโอ้
บินบิน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเอานะคะ fifty บาท We come back.
Okay, whatever you say.
อืม
เท่าก็มีเนาะ
อัน อันนี้ก็ silver worm ไม่อย่างยายนะ ไม่อย่าง
แกง
โอ้
แม่เป้งหมดแดง
แม่เป้งไข่หมดแดง อันนั้นก็ไข่มดแดงด้วยค่ะ ไป ยาย ไข่มดแดงกล่องเท่าไหร่คะนี่
อันนี้ร้อยค่ะอันนี้ห้าสิบค่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูกลับมาเด้อ
สดๆค่ะ
โอ้
มีคนแม่เป้งเนาะ
ฮะ
Rice cakes?
นี่ก็ หอยเชอรี่ค่ะ
เดี๋ยวแม่จะมากลับมาซื้อ
โอ้มีหมดค่ะทุกคนค่ะ
บาทห้าสิบบาท
ฮะแม่แม่ แม่ไออันนี้เขาเรียกอย่างอะ
ใส่เค็ม
เนี่ย อ๋อหนังเค็ม หนังเค็มอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยหนังเค็ม หนังเค็มก็มันมันคือมันเห็ดมาจากอย่างอะ
เนื้ออันหนังงัวหนังควายอะไร
อ๋อหนัง มัดละร้อยเดี๋ยวหนูย่างกล่องเบิ่งก่อนเด้อจ้า
แปดสิบก็ลด
โอเคจ้าหนึ่งร้อยบาทบ่คะ
แซ่บมากเลย
โอ้โอเค
ครับประจำ
โอ้โอเคจ้าคุณยาย
ตะกี้ยายกินได้นะซื้อไปของเราประจำ
โอเคโอเคหนังเขาเรียกหนังเค็มแม่นบ่
เออหนังเค็มค่ะก็ยังของเราเนี่ย
โอเคจ้ะขอบคุณค่ะ And is the cow skins.
Cow skin?
Yeah. Then, then they just fermented with salt, anything like that. อืมเอายายอุ้ยสะออนคักเนาะของมีแต่
นี่เราจะหลักไรลืมแล้วได้เนี่ยออกให้เขาออกมาหลัก
เออโทรหาเขายังอ่ะโอ้จักรจันอีกแล้วจักรจัน
เออจักรจันเลไล
เท่าไหร่คะนี่
อันละร้อยก็ห้าสิบครับ
อันนี้ร้อยอันนี้ห้าสิบบ่
จ้า
อ๋อ Can you see the small frogs over here?
มีไข่มดแดงมี
อุ้ยสะออนเนาะอุ้ยมีแต่ของหลายๆ Less stuff in probably is the end of the market. ถาดละอันนี้ อันนี้ถาดเท่าไหร่คะจักรจันนี่
จักรจันร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่งเอาเอาเนี้ยจ้ะเอาร้อยหนึ่งอันอันนี้มันคือบุบินนี้สะฮะเท่าไหร่นะ ลืมแล้ว Yes, fresh.
ขายเท่าไหร่เท่าไหร่ประจำ
อันกองละร้อยอันชามละห้าสิบจ้าชามละห้าสิบ
อันนั้นแม่อันโตเป็นนั่นแหละ
ต้องเป็นนั่นนะกองละร้อย
Cicada cicada จักรจัน
ไหนคะ
เป็นโลโลจังบาทเสีย
โลละสองอันสามร้อยสองร้อยห้าสิบ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเดียวค่ะ
What happening?
อันนั้นห้าสิบบาทเอาไปเลยคะ
หนึ่งร้อยเป็นปะคะ ขอบคุณจ้า Our dinner. ยายเอาอย่างอีก
เสียบซ้ายมันบ่คะ
เออ เดี๋ยวมาซื้อเนื้อเค็ม
นางแซ่บนางนัวนี่มา ร้อยหนึ่งจ้า
ยายบอกหกว่าแปดสิบบาทแม่นบอส
เออแปดสิบก็เอามา
หนังเข้มอีน้อยอันนี้
นางเข้มเนี่ย
เอาเอาไปยังกิน
อันนี้เนื้อเค็มไปเผากิน
เอาไป เอาบ่ล่ะ
เอาเอาอันนี้
เอาละนึงจ้ะ
เนาะ
จ้า ยายถือ อันนี้ เอาเอาร้อยหนึ่งจ้ะ ไข่มดแดง
What is it?
It's a <laughs> I don't know how to say in English. And did you have small money? That's your friends.
ปานว่าได้เสียปานว่าได้เสีย
เอาแต่ตรงนี้
เจ้าไปซื้ออย่างไรนะ
ซื้ออัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ็มจ่าย เดี๋ยวเอ็มจ่ายให้
เขียดน้อย
เออ ยายยาย เอาเอาอันหนึงจ้ะเอาเท่ากล่องนึงน่ะ อืม ฮะ นี่ เอาหอยนางรมหนึ่งชุดจ้า
จ้า
ชุดเท่าไหร่จ้า
อันร้อยเดียวจ้า
Oyster
เนี่ยน้อยๆให้สวยๆเลย ครึ่งครึ่งมัดสิ
Me show me your cicada. Okay, that's your dinner. เอาสองไม้เนาะยายเนาะสองไม้เอา
หกลูกห้าสิบค่ะ ถ้าเป็นขายดิบค่ะ
อ่า หกลูกห้าสิบบ่
ถ้าเป็นดิบนะคะ
อ๋อไม่ไม่ไม่เอาสุกจะเอาสุกงั้นเอาสองไม้พอจ้ะ
So you wanna know my name?
มีป่ะยาย บ่มี
I hope you got a lot of time.
I'm looking for the bean sprout or beans.
I'm not sure what you've been told, but no one's been a friend of mine. From the day you drove the car to the river.